สิพาทุกคนมาหาปลาคือเก่านั่นแหละครับจะได้ปลาอย่างเนาะไปเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่าสิในเมนูเด็ดๆอย่างเนาะมาตามมาเลย น้ำตื้นโอ้ยเจ็บขา หินไหลมา โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไม่ยังยึกยุ่งฮะนี่อึดอึดนั่นจับได้แล้วโอ้ นี่สำหรับวันนี้ มาหาทุกคนสิได้ซิมหมึกฮอกไกโดสดๆเด้อทีนี่ ไปเดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาซาซิมิหมึกฮอกไกโดครับผมเอาเฉพาะหนวดมันนี่แหละ เงา สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮบาย joe channel ครับเจอกันแล้วมื้อนี้ครับอยู่ในน้ำคือเก่าเดี๋ยวละครับโอ้โหจากต้นคลิปโดดเล่นน้ำตื้น <laughs> หัวเข้าถลอกเลยแต่ก็บ่เป็นอย่างครับเพื่อความเพลินเทิงเพื่อความเพลิดเพลินกันนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับไอ้โจจะมาซาซิมินี่ครับหนวดหมึกฮอกไกโดครับผมซึ่งไปซื้อมานี่ห้างสรรพสินค้าครับผมนะอันนี้เป็นหนวดสดๆส่วนอันนี้ไอ้โจไปทำการนึ่งมาแล้วครับการนึ่งก็บ่ได้เห็นอย่างมากมายครับใส่หม้อหนึ่งลงไปเห็นบ่ตามภาพนั่นแหละ <laughs> ใส่หม้อหนึ่งลงไปเลยแล้วก็นึ่งมันก็สิออกเป็นแบบเด้งๆกลมๆใหญ่ๆแบบเนี้ย ใหญ่มากเลยแบบมึงนี่ล่ะแข็งปกอ่ะ เรามาดูรสชาติว่ามันสิเป็นยังไงเนาะอันนี้หนึ่งอันนี้แบบสดๆเลยนี่ลองกัดเบิง จุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมมาลองแซ่บกันเบิงทีนี้ เดี๋ยวอันนี้ออกกัน หัวผักกาดครับนี่ ดูสิทุกคนน้ำจิ้มเยิ้มๆ กัดเบิ่งหน้ามันเป็นยังไงบ่เคยกินเลยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็บ่เคยกินด้วยกันครับผมหนวดหมึกฮอกไกโดสดๆเลยซึ่งตัวเนี้ยเขาแช่แข็งไว้ครับเนาะเขาแช่แข็งแช่ฟิตไว้ ไอ้โจมาละลายลองชิมเบิ่งกันนะอยากลองเบิ่งซื่อๆ มาขอบคุณครับเข้ามารับชมเนาะ ถามว่ามีกลิ่นคาวไหมไม่มีนะครับ บอกเลยกลิ่นคาวบ่มี มันเป็นแบบ เป็นกลิ่นของหนวดปลาหมึกอะโดยตรงเลย ฮะ เรื่อง แต่มันหยาบเลยกินกับซีฟู้ดแซ่บครับ บอกตรงๆว่าแซ่บบอกเลย แซ่บจริงๆ ดูเดี๋ยว หนึบๆอะ เหมือนกินแบบฟองน้ำหนึบๆหยาบๆหน่อยนึงอะ บ่มีรสชาติครับเนื้อปลาหมึก มันแซ่บตรงไหนรู้บ่น้ำจิ้มซีฟู้ด เบื่อ เพลินเลยอ่ะ โอ้ my god เจ้าหาป่าครับด้านหลัง มุงเป็นกลางม่องอยู่ มาลุยกัน แบบลืดปืนลืดปืนอ่ะ กัดเข้าไปได้ลืดปืนเลยอ่ะ นี่มาดูอีกคำหนึ่ง อันนี้ก็คือสดๆครับ มา เดี๋ยวเราลองมาดูแบบ หนึ่งดูครับผมเนาะ ขออยากกัดเอาเพื่อน มาลองเลยเบิ่ง แบบหนึ่งนะครับเนี่ยเด้อ แบบหนึ่งเนี่ยมันสินึบๆเลย ข้างในก็จะมีน้ำ ฉ่ำๆ แต่ความหอมมันสิมีหลายกว่าหมึกสด นะหนวดสดๆอ่ะ ความหอมสิมีหลายกว่า หมึกสดที่บ่ได้ความหอมของ ปลาหมึกซ้ำไหนแต่ว่าตัวเนี้ย ได้เลยความหอมผ่าน แต่ว่านึบที่กัน แซ่บทั้งสองแบบ แต่ว่าอย่างนึงคือมันสิค่อนข้างยากครับ โอ้กินกับซีฟู้ดเข้ากันได้เข้ากันดีมากๆเลยครับ ฟังแต่เสียงยำอ่ะ มันกึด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 เลย เหนียวมาก ฟองน้ำดีๆนี่เอง แต่ว่าราคาเป็นค่อนข้างสูง จนโยกซ้ายโยกขวาเที่ยวอ่ะ เมื่อยกาม เคี่ยวผักครับ น้ำพริกหยวกหวานสุดฮอตสุดฮิตของเรา เดี๋ยวทุกคน แบบสดก็ได้ กับ หนึ่งเลยโอเค จะแบบสดเนี่ยกินง่าย หนึบๆเลยกัดปวดเลย แปลกดีรสชาติ อ๋อหนุ่มๆ คนหนึ่งเข้าไป แบบนึ่ง กัดเนี่ยน้ำผงจุดเลย หลังลาปลา ก็อะไรปลาเขามอง
พอได้เขาตังเลย ฮะ ตัว มีแน่แก้หนาวอ่ะ
กัดปุ๊บ หอมเนื้อทานแหละหอมหอม
มองใช้ที่หญิง ฮะ มองเต้น เบอร์ไหน
เผ็ด เหนียวมาก เดี๋ยวลองกินส่วนหางมันจะกรอบบ่ ส่วนปลายมัน กัดไปเลย ส่วนปลายมันกรุบกว่า แต่มันเหนียวมันก็เหนียวขึ้นนะครับเนาะ คุณเนาะ เจอแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าหมึกฮอกไกโด ก็เลยตัวนี้ก็แปลกแหวกแนวดีครับแต่ว่ารสชาติมันก็แหวกแนวจริงๆนะ นำเสนอเพื่อความ แซ่บความเพลิดเพลินมันซื้อเลยครับก็ไม่ต้องไปเฮ็ดเลียนแบบไปกินตามหรอก ที่ในบอกผมสำหรับผมกินได้นะ จะแนะนำเอาไป เฮ็ดอีกเมนูแปลกๆอย่างอื่นเบิ่งดีกว่าอย่าไปแบบกินสดๆแบบนี้หรอก แต่คนมัก บ่เหม็นบ่เข้า รสชาติเหมือนเดิม แต่ว่าต้องกัดดึงกรุบๆจังเลย เผ็ด
แหยกไปยกมาปวดแขน
กรุบๆ อันนี้ก็นึบๆ จัดสลัดจังหน่อย
แต่กันไม่เอา มียาไปสีไปเอาเพียนหัว
พักให้ครบ
ไปเหลือได้ไปแล้ว
โอ้ พอ ศึกษาครับครับ เนาะ โอเค มาแซ่บๆแบบกันสำหรับมื้อนี้ก็ พามาแซ่บสด อันนี้แซ่บแบบนึ่ง ซึ่งเป็นหมึกชนิดเดียวกันฮอกไกโดเหมือนกันครับโอเค คลิปนี้ก็ บางวันมาซื้อมาแซ่บลงกันครับผมสนุกสนานบางวันเนาะแซ่บไปนำกันครับกับไอ้ joe channel ครับผมจังไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ติติงใต้คลิปครับชื่นชมได้แน่เด้อ <laughs> โอเค จังไรก็โอ้ <laughs> เลยขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเสียมารยาทจริงๆเลยนะเราเนี่ยขอบคุณครับสวัสดีครับ